กูอ่านหนังสือแล้ว ไอ้ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเซนเซอร์เนี่ยมันจะทำงานต่อเมื่อถ้าเรา ขับผ่านมันด้วย เชี่ยเลยเนี่ย
<laughs>
นี่บางคนมันงงเว้ยบางคนไม่เข้าใจ
อ่านหนังสือ
เขา
ไหน
บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่สร้างลำใหญ่ๆเครื่องบินลำบักเอกเลย น้องครับมันมีวัตถุดิบจำกัดนะครับเออวัตถุดิบไปไหนหมดวะไอเวน
ปักเอกเลย ใช่
เก็บไปหมดเลย
มันมีวัตถุดิบจำกัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันมีวัตถุดิบจำกัดนะครับเนี่ยต่อด่านนะมันจะมีมึงจะรีบเก็บไปไหนนะ
<laughs> โอเค <laughs> ไม่มีไม่มีอ่ามีท่วมด้วย
อ่ะเนี่ยอย่างกับด่านนี้นะครับมันจะมีวัตถุดิบให้แค่นี้นะให้เราสร้างรถนะครับใช่สร้างรถหรือว่าสร้างสิ่งอะไรก็ได้ที่จะข้ามไปต่อรอบมันจะมีข้องที่จำกัดเราไม่สามารถสร้างได้ดั่งใจเราอะนะน่าจะเข้าใจกันนะทุกคนคงไม่ต้องบ่นนะ
ได ได้ มันไม่ใช่โหมดครีเอทีฟเหมือน Minecraft
โอ้ ชอบมาบ่นพี่มันมันไม่สร้างลำใหญ่ๆแล้วสร้างสิ่งนั้นนี่สร้างสิ่งนี้มันทำได้ผมทำไปแล้วมึงต้องทำยาวเว้ยทำยาวแบบ
อ๋อ
แบบ
ยาวๆใช่ไหม
เออให้มันไม่ชิดกันเลย
ได้เลย
ยาวมาด้านข้างไอ้มันจะยาวด้านหน้าทำเชี่ย
<laughs> เอ้าโอ้บอกให้ทำยาวไม่บอกยาวด้านไหนอะ อ่ะ ใช่ไหมโธ่แล้วแม่งเดี๋ยวนะ
เสร็จละ เอา
<laughs> มันใช่เหรอวะ
ใส่ด้าน
เฮ้ยถูกเดี๋ยวนั่งตั้งงั้นนะตั้งงั้นนะ
ไงถอยหลังเข้าเหรอ
เออถอยหลังเข้าถอยหลังเข้า เออ
เก่งเกินไอ้เหี้ยไปแนวเก่งแล้วอ่ะ
<laughs> กู
ไอ้เหี้ยแค่เดินหน้ามึงยังไม่ผ่านเลยเดินถอยหลัง
ต้องไปถอยหลังแล้วจังหวะเนี้ย เดี๋ยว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 
ลองขับไปดิขับตรงๆไง ขับตรงๆมานี่
ต้องเบาสุดได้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  ผิดด้านเลย
กูว่า มึงควรเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 จะออก
ที่นั่ง
มากูบอกแล้ว โอ้ไม่นะ ไม่ทันการสินะ อ้าว
ไอ้เหี้ย มันหายไปตลอดกาล
หายไปเลย หายไปตลอดกาลและนานเทิน
ไม่มีแล้วสร้างใหม่แล้วเว้ยเนี่ยก่อนมึงทำมาให้มันแบบ ดูให้มันดูดีดิไอ้ทำมันดูโง่ชิบหาย
เราก็ทำกันดูโง่ทุกตอนไม่ใช่เหรอ
มึงอย่าเอาความจริงมาพูดดิ เขินเลย
ยาวนี้เออ เดี๋ยวดูดูนะ มาดูกันดิว่าจะตรงอย่างว่าหรือเปล่า
มันมันนั้นเว้ยมัน
โอเคละ ไม่น่าได้ไปวัดหรอก <laughs> ไปสุสานและสัตว์
มึงก็ค่อยๆไหลไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะกับเอนจิน
เออแค่นี้
อืม
ไป เห็นไหม
ไม่ติดนะไม่ติดนะ
เออ เห็นไหม
เอ้ย มันไม่ติดได้ยังไงวะมึงไปแก้ปะเนี่ย
ไม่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 มันไม่ถึงเซนเซอร์เว้ยเซนเซอร์มันต้องสี่บล็อก มึงอะสายตาเอียงกูบอกแล้วไป
ไม่เอียง
ไป เอ๊ะ มันได้ปะ
ได้อยู่
เออเซนเออเซนเซอร์ไม่ถึงปะ
ต้องต้องต้องช้าช้าช้า
ไอ้เหี้ยมันต้องมันต้องอีกบล็อกหนึ่งอะ เซนเซอร์ไม่ถึง หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวก่อนอีกฝั่งหนึ่งไม่ทำเลย
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอเบียดทำไมเนี่ย
มึงรีบไปไหนอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ แล้วทำไมมันเหลือแค่เนี้ย
เออ
เออ เออ
เอ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องกูมีกูมีกูมี
ียแล้วไง
กูแก้ได้กูแก้ได้กูแก้ได้
เอาแค่นั้นเหรอ เนี่ย ไม่เห็นเหมือนเดิมเลย
<laughs> ไม่เหมือนเดิม
โละเอาก็ได้ปะ
<laughs> โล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 
เวนเอ้ย
เรื่องยิงเราลื้อตั้งแต่แรกก็ได้เสร็จแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวไปลื้อดิ ได้ปะได้ปะ กูว่าล้อไม่ตรงอยู่ปะ
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยรถเสียสมดุล้
ได นี่ทำเป็นเหลี่ยมเออโถ
แค่แค่นั้นได้ละเราเนี่ย
ไปเลยเราต้องได้แล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เอาดิ เอ้
รวมพลคนสายตาเอียงไง
<laughs> มันติดได้ยังไงวะ
เป็นไงอ่ะ
มันก็ขับไปดีนะดู
ให้กูเบียดให้เดี๋ยวกูเบียดให้
มันติดตรงไหนวะ
เดี๋ยวกูเบียดให้
อืม อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
จริงๆมันไม่ใช่หรอกนะอันเนี้ย
เหรอ
มันไม่ใช่หรอกนะ
ทำไม
มึงเชื่อกูป่ะว่าที่แท้จริงแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ทำไม
มึงลืมพ่นสี
มันเกี่ยวกับพ่นสีด้วยเหรอวะ
เกี่ยวอ่ะเดี๋ยวมึงติดเลย
อ๋อไอ้นั่นมันบอกใช่ไหม
เออมันเซนซิทีฟกับสีฟ้า
อ๋อเหรอ
โอ้โหกูก็ว่าอยู่ไม่ติดสักที
สีสีรถไม่เป็นมงคลเหรอมันก็เลยไม่ไม่ออกมา
เออ สีรถไม่ดีไง
ฉีดหัวกูได้ไหมอย่างเงี้ย <laughs> มึงจะฉีด
<laughs> เอาฉีดทัวร์เลยอะ <laughs> ทำไมผมไม่เปลี่ยนสีวะ
ติด เฮ้ยเฮ้ย
ได้โถเออ
ได้ตายไอ้
ไอจะโผล่มานิดเดียวอะ
โอ้ยรถสีมงคลปุ๊บแล้วมาเลยวะ
เอ้ยได้หมดแล้วรถสีนี้ แต่จริงเราต้องทำระบบเลี้ยวหรือเปล่า
เฮียละ เฮียละ
<laughs>
เฮีย รถพังอีกแล้วเอ
เออ้
ย easy ว่ะ
รถอะไรเออ
รอบเนี้ย
easy
เอ๊ะดูแปลกๆไม่ติดไม่ติด
จะติดจะติดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวข้างจะติดวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้างนี้ปลอดภัยอยู่ ค่อยๆดีวะ
โอ้ย
ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
<laughs> อย่าดิ
เออได้ละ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 โอเค easy ว่ะยาวเลยยาวเลยเพื่อน
มันติด โอ้
โอเค
ยอย่าเหี้ย
อ๋อมันมีหมดด้วยเหรอ
อ๋อกูรู้แล้ว คือมึงต้องต่อให้ตรงเนี้ยมันติด เชื่อมกันระหว่างตรงนี้กับตรงนี้
เออว่ะ
โอ้โห my god
แล้วมึงจะไปแงะตรงไหนมาอีกเนี่ยนี่ใต้ใต้ใต้บ้านเนี่ยใต้บ้านเนี่ยเอ้ใต้ใต้ใต้รถเนี่ย
ได้แล้วบอกเลยตอนนี้ต้องได้แล้วนะ
อ๋อ ติดปัก
เชื่อกูไป อืมต้องติดก่อนเป็นวิธี
อ๋อ
<laughs> ติดเป็นวิธี
ต้องเป็นวิธีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ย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 
อ่า
ยัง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 ไง
เออเออเออ
ดูว่านะมึงนับเถอะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด
อะไรวะ ไม่นับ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 
แปดคูณเป็นสิบหก ยัง ยังทุลังไปไง
<laughs>
เอาไอ้รถคว่ำ
ลดความเลย
กูว่าถ้ามึงรีบไปได้ปะแบบฟิวไปไกลไปเร็วๆเลย
เดี๋ยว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 
เออมันเร็วไปมันเร็วไปมันเร็วไป
ต้องประมาณนี้ห้าหกสิบ
เร็วควายชิบหายเลย เดี๋ยวก่อนกูยังไม่ได้ขึ้นรถเลย
มายศโอ้โห มายศอ้าว
มาพยศ เออ
เดี๋ยวนะ
เออ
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 ย่า
เออ
โอเค
รถติด ไอ้กูว่าที่จริงมันไม่ต้องแบบ
รถติดแล้วล่ะ
กูว่าเออต้องอะต้องต้องแบ่งฝั่งซ้ายมันอะ
ต้อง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 เราต้องแบ่งให้มันสมดุล
อ่ะเห็นละไป ค่อยๆค่อยๆเออเอาไปเถอะมันเหลือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวสีฟ้านะมันใช่เหรอ <laughs> มันไม่ใช่สีที่ต้องการ
นี
อื่ม
เออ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าต่อ เออ เออ
ไอ้
เออ เออครับเราติด
เราเราควรเริ่มใหม่หรือว่าเรายังไปต่อได้วะ
แต่ตอนนี้กูปวดขี้แล้วแป๊บนึงนะ มา จากเมื่อกี้ที่เราติดปัญหา ไม่ใช่ติดปัญหาดิ
กูแก้รถให้ใหม่แล้ว มึงมันหมดปัญหาไปแล้ว
ไหนวะ
แก้รถให้ใหม่
เมื่อกี้คือไม่ใช่ติดปัญหา เมื่อกี้คือติดเลยนะ
นี่กูทำให้มัน
ไหนวะ
ดูดีขึ้น
เอ้ยเหมือนมันสั้นลงวะ
เออกูไปเปลี่ยนระบบใหม่ไง
ไหนมาดูดิ
นี่ มึงก็ค่อยๆไปดิเออเออเห็นไหม
มันค่อยไม่ได้หรอกโอ้มันค่อยไม่ได้หรอกนั่นจริง
มันจะไม่ผ่านเพราะมึงไม่ค่อยไปนี่แหละ กูอุตส่าห์ไปปรับเปลี่ยนได้ได้เวน
ๆโอ้ยเดียวเดียว
ไม่อยากจะขี่ให้มัน เออค่อยๆค่อยๆเข้าใจคำว่าค่อยๆไหม เซนเซอร์มันจับไม่ทันนะทำอะไรง่ายๆให้มันง่ายๆได้ไหมมึงอย่าทำอะไรง่ายๆให้มันยากๆเออแค่นั้นน่ะ
อืมนี่ มันไม่ทัน
S
ว่าไงนะ
S
ฮะ ฮะ ว่าไงนะ
กูลองขับเลยดิ
อืม อันนี้ครับดิ
เอ้ยอยู่การควบคุมอยู่ ไม่ได้ละ ไอ้ที่ทำไม
ก็ไม่ต่างจากกันหรอกไอ้เหี้ย
ทำไมมันยากจังวะ
บ้ามันต้องสองด้านนะ
เออด้านเดียวพอ เราอย่าไปคิดเยอะดิคิดน้อย
ลำบากกูนะ เออคิดน้อยๆไหมคิดเยอะไม่ได้อะไรหรอก
คิดเยอะอะคิดมาก
เราจะ
คิดได้น้อยเข้าไว้ไปพร้อม
ได้ปะ
วิ่งด้านเดียวเราก็ผ่านได้
จริงเปล่าวะ
จริง มึงต้องไปด้านซ้ายนะ เห็นไหม
เออ
โอเค
เราได้แล้วอันนี้รถโมใหม่ของเรา
เออ เซนเซอร์เราผิดเฉยๆเห็นไหมเดี๋ยวเนี่ย
เนี่ยโอ้โหมาแต่ไกลเลย
ง่ายๆเลยโอ้โห เนี่ย
เออทีนี้ก็ขับเร็วได้เลยเออแต่เถอะ
เนี่ย ไอ้ยี่กูเดินกูเดินก็ได้เนี่ยกูเดินตามมึงยังได้เลยเนี่ย มึงจะจอดทำไมอ่ะ กูถามมึงมึงไม่ขับ โอเคไปดีๆดีกว่ากูจะได้ไปด่านใหม่ก็ทีขอผ่านนะรอบเนี้ย
ว่าไงนะ
กูขับเองไอ้
เดินเด้งกระดกอะมันก็เด้งไง
เซนเซอร์ไม่ออกอ่ะ เออค่อยๆค่อยๆผ่านละไอ้เนี่ย
เฮ้ย เออผ่านแล้วที
ไป
เอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย อุ้ยเกือบ แล้วใครมันทำ speed ให้มันแรงอย่างวะ เออ
เย้
ก็แค่นั้นแหละทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องง่ายดิ
เออทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องง่ายอะ
ไปต่อ
ก็จะง่าย
เฮ้ย ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย ง่ายเกินไปเปล่า
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แค่นี้เลยเหรอ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราเราหลับตาเล่นก็ผ่านนะเว้ย
ไม่นะ เออลองไหม
เออเดี๋ยวอันนี้มันคืออะไรวะ
เนี่ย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 เดี๋ยวลองหลับตาเดินเลย
ไกลอยู่นะของเล่น มึงไปไหนอะ
<laughs> ไปไหนวะ
ของเล่นใหม่ว่ะลูกศร
ไอ้ลูกศร
ไหนก็ดูดิ
ลูกศรสรพิษไหนดูดิ
เอ้าก็ไม่ยากนี่
โอ้ย
ของปกติเลย
ให้มาอย่างนี้
วัตถุดิบอันนี้ของปกติเลยครับ
เอาสิวันนี้สดใหม่มากครับ
มันก็เอาไปหมดเลยเว้ยเนี่ย
ใช่แล้วแล้วกูว่าจะทำในสิ่งที่ทุกคนต้องการ เครื่องบินกันล่ะ
อันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะกูเริ่มมีอะไรเอ๊ะเอ๊ะกับตรงนี้แล้วว่ามันคืออะไรสักอย่าง
ไม่มีไม่มีหรอกเอ้ยคิดเองคิดมาก
โอ้ทำไมให้ไอ้ไนตัสมาสี่สามอะไรวะ
นั่นน่ะสิฉันก็สงสัยแล้วว่าทำไมมันให้มาเยอะขนาดนี้
ก็ ทางง่ายๆไนตัสมันทำไมสองอันวะ ใส่แล้ว โอเคพร้อมแล้วไปง่ายๆทางตรงๆ
เนี่ย พร้อมแล้ว ทำไมไม่ไปอ่ะ
ไนตัสหน่อยดิ ไง
โอ
แค่นี้
้ <laughs>
อ๋อ
อะไรวะ
อ๋ออ๋ออ๋อกูเข้าใจละ
อ๋อเราต้องแรงให้เร็วพอมันใช่ไหมไอ้พอมันใช่ไหม
เออเดี๋ยว เดี๋ยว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  อ่ะทำไมไม่ไปวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอไม่ไปเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเรามาถึงตรงถ้าเรามาถึงตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะส่งกระแสไปแล้วประตูจะปิด
เดี๋ยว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 
เราต้องไปก่อนที่ประตูตรงนั้นจะปิด
อ๋อไหน อ๋อได้เลยได้เลยมามามา
เอ้ยมึงจะบอกว่ารถกูไม่แรงอย่างนั้นเหรอ
ต้องไปให้ทัน เออจะบอกว่ารถกูไม่ฟรีแล้วเหรอ
ไม่มันหยามเกียรติพวกกูเกินไปแหละ โอเคไอเชี่ยไปก่อน <laughs> ทิ้งกูไปด้วย
เฮ้ยผ่านด้วยว่ะ ฮะ
แม่ง แล้วทิ้งกูด้วยไอสัตว์ เหี้ย กูยังไม่ได้ไปเลย
รถมันแรง รถมันแรง
ผ่านแล้วไอ้เอ้ยหูอะไรอยู่เนี่ย หู ห
อุ้ยมีช่องแคบด้วยว่ะ
ู หู หูอะไรวะเนี่ย
ช่องแคบ
ช่องแก้วบริกา
ช่องแคบไปเลยแก อืมมันจะไปยังไงอ่ะ
โอ้ยโคตรยาก ในตาได้มาแปดตัวเลยว่ะ
โอ้ยตอนไหนตายมาแปดตัวก็ไม่ต้องสงสัย
วัตถุดิบของวันนี้โอ้ไม้ให้มาสองร้อยเดี๋ยวกูแยกให้ก่อนแยกไงวะ
ได้มาแปดตัวก็ไม่ต้องทำรถแล้วมั้ง เป็นปลาหมึกเหรอ เออ โอ้ย
เอ้ยหุ่นยนต์ว่ะเฮ้ยดูดีนะเว้ย
เฮ้ยเอาฟอร์เมอร์
มันดูดีนะแต่มันขับจริงได้หรือเปล่ากูก็ไม่รู้
น่าน่ะสิ เออ
สร้างยาเมื่อไหร่แม่งออกมาเป็นลูกข่างตลอดเลย
กูอยู่ไหนวะ
เมเม อะไรอะ ทำไมมันม้วนอย่างนั้นวะ
เฮ้ยก็ได้อยู่นะจริง
ได้ก็เฮีย
ๆไม่ใช่อยู่ได้อยู่
ได้เหรอ มึงไปไหนอะ
ไปไหนกูอยู่ไหนเนี่ย
มึงไปไหนอะ ไอ้เหี้ยมึงออกนอกโลกไปแล้วนะ
กู กูกูอยู่ไหน
เฮ้ยลงมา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 ผ่านแล้วนะ
ใช่เหรอ
อย่าบอกมึงผ่านนะผ่านนี่คือเหี้ยมากนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
จริงเหรอ
เออไอ้ความหวังของกู ไปไป
เฮ้ยได้ว่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ม้วน ไอ้อย่ามาม้วนไปดิ ทำไมมันอยู่ที่เดิมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอาขึ้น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  เอา
เออขึ้นอะไร
มันอยู่ที่เดิมอ่ะ
มา เดี๋ยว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 
ไป มึงไงมันเส้นชัยอยู่นู่น
กูหลุดกูหลุดกูหลุดรถแล้วกูหลุดรถแล้ว
อันนี้กูไอ้เฮ้ยเฮ้ย ยานหายไปตลอดกาล
กูหลุดรถแล้ว
เอามาอยู่กลับมาอยู่ไอ้เหี้ยกูใจไม่ดีเลย
โอ้โห
เออ สองไปสองไป
จะกดทำไมแล้วไปไหนเลย
ก็มันจะมาเอียงอ่ะอ่ะกูไม่กดได้มึงบอกกดก็กด
โอ เคเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากูกดได้ยัง
ยังยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งเหี้ยเลยออกจากเส้นทางมาเลย เออไปดิไปดิ
กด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 
กดอะไรอ่ะมึงมึงปล่อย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 
กดกดกด
มันอยู่ตรงโน้นอ่ะไอ้เส้นชัยมันอยู่ตรงโน้นอ่ะ
เอามึงลองขับไปไหม กดสองกดไอ้ยกดหนึ่งเออ
ไอ้เชี่ยโคตรยากเลยวะ มึงทำระบบส้นตีนเลยวะเนี่ย โคตรยากเลยวะ เอาตั้งมาดิ
กดอะไรตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ ไปไปไป
เอ้ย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 
นั่นนั่นนั่นได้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 
เอ้ยขึ้นมาขึ้นมา
ได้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 
กูกูกู
เอ้ยโอเคโอเคเขาดีดีดี
โอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ยมันยากอ่ะ
มันจะไปไหนไปวะ
เอามึงจะไปไปข้างหน้างงว่ะ กดกดกด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดกดไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวไปไหนอะไปไหน
มันมุมไหนเป็นมุมไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว กูขอเพิ่มให้มันแบบถ้าสมมติว่าเอียงมามุมนี้กูจะได้รู้เว้ย
ไป โอเคจริงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพอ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 ไปไป
เฮ้ยไปไป กูเองกูเองกูเองกูเอ
ไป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  โอเคโอเคไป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 
ง ไอ้เหี้ยมุมก็ได้เลย ไอ้เฮ้ยสีแดงเป็นสีมงคลว่ะ
โอ้เมื่อกี้ เอ้ยสีสีดีสีดี อะไรอะไร เฮ้ย เดี๋ยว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 
ฝั่งกูฝั่งกูฝั่งกู
โอเคโอเค
ฝั่งกู
มันไม่เร่งเร่งตูดอ่ะอ่า
เชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องต้องขยับให้มันไปฝั่งนู้นหน่อย่
นี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปอีกไปอีกไปอีกไปมือของมึงเลยของมึงเลย
เฮ้ย เฮ้ยกดกดกดตูดกดตูดกด เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไอ้ตัวบอบอจะกดมึงกดทำไมแล้วมึงกดทำไมแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ กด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  ก็กูกดผลักมาแล้วแล้วกูก็ไม่ได้กดต่อแล้ว มึงจำอะไรด้านมึงไม่มีสีแดงนะ
โอเค
เออ กูมันติดตรงนี้ว่ะไอ้เชี่ยเก็บได้ละ เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดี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 
กูกดกูกดเอ
มา ไอ้ไอ้ไอ้มันจะโตโอ้ยเชี่ย
อ
เอ้ย
ผ่านทันทีโอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ
โคตร
เดี๋ยวกลับมาใหม่ผมไม่ไหวแล้วเชื่อ
เร็วไปได้อะ
เดี๋ยว spoil ด่านออกไปดิ เชี่ย
โอ้โห
มึงจะทำทางมาแค่ไหนนะพวกกูก็ใช้ทางตรง <laughs> บอกแค่นั้นนะ
กูจะไอพ่น
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย